จบตอน ตอนที่ 55 ผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ปีศาจแกมันปีศาจชัดๆฆ่าฉันเถอะ สีหน้าของตงฟางเหลียงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว น้ำสีเหลือง ไหลผ่านจากร่างกายส่วนล่างขึ้นมาข้างบน กลิ่นของฉี่อบอวน ไปทั่วห้องทันที ไอ้บ้าเอ้ยแกกลัวจนฉี่แตกเลยเหรอ ฉินห้าวตงหมดความสนใจที่อยากจะเล่นเกมต่อทันที จึงกดจุด ทำลายระบบไหลเวียนเลือดไปยังหัวใจของตงฟางเหลียงเพื่อ จบชีวิตของเขา ขณะที่เขากำลังจะออกไปเสียงริงโทนปริศนาดังขึ้นเขาหัน กลับไปเพื่อตรวจสอบพบว่าโทรศัพท์ของตงฟางเหลียงกำลังดัง อยู่ที่มุมห้อง เขาหยิบขึ้นมาเพื่อดูหน้าจอแสดงคำว่าผู้ว่าจ้าง108ความคิด เข้ามาในหัวของเขาซึ่งนี่อาจเป็นสายจากผู้อยู่เบื้องหลัง เหตุการณ์นี้ฉินห้าวตงไม่ลังเลที่จะกดรับสาย เพราะเขาคิดว่าเขาอาจจะ สามารถหาชายคนนี้ได้จากสายการคุยนี้ เมื่อเขารับสายชายที่อยู่ปลายสายพูดอย่างเร่งรีบตงฟางเหลียง ฆ่าผู้หญิงนั่นเดี๋ยวนี้ตระกูลหลินได้แจ้งตำรวจเป็นที่เรียบร้อย แล้วและตอนนี้ทั้งเมืองเจียงหนานกำลังตามล่าแก แกอย่าเล่นกับ ไฟเด็ดขาด เป็นไปตามคาดสายนี้คือสายจากผู้บงการอยู่เบื้องหลังจริงๆ ด้วยฉินห้าวตงอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม แต่ถ้าถามมากไปก็กลัวจะ เผยพิรุธออกมาจนทำให้อีกฝ่ายสงสัยเอาได้ ตกลงผมจะฆ่าเธอเลยตอนนี้ เสียงของฉินห้าวตงแทบจะเหมือนของตงฟางเหลียง เขาเป็นถึง มหาเทพแห่งโลกเซียนการเปลี่ยนเสียงถือเป็นเรื่องง่ายมาก ฆ่าเธอเสร็จแล้วฉันจะทำตามที่เราได้พูดคุยกันไว้ ฉันจะโอน เงินที่เหลือเข้าบัญชีของแกทันที ฉินห้าวตงรู้สึกเสียดายเขาไม่น่าฆ่าตงฟางเหลียงเร็วเกินไปเลย ถ้ารู้เร็วกว่านี้ควรจะให้ตงฟางเหลียงถามแผนการต่อไปจากคน นั้น วางใจเถอะผมทำเรื่องนี้สำเร็จแน่นอน ปลายสายวางสายทันทีหลังจากที่ฉินห้าวตงพูดจบเขารู้ว่ามี บางอย่างแปลกไปแต่เขาคิดไม่ออก ในเมืองเจียงหนานชายหนุ่มคนหนึ่งอายุราว20กว่าปีกำลังยืน อยู่บนดาดฟ้าเรือยอชต์ที่ล่องอยู่บนแม่น้ำชิงหลงในมือของเขา ถือโทรศัพท์ไอโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด สีหน้าของเขาดูโหดเหี้ยมจน ทำให้คนตกใจกลัว หลังจากคุยโทรศัพท์เสร็จเขาโยนโทรศัพท์ลงแม่น้ำโดย ปราศจากความลังเล ลูกทำไมลูกถึงโยนโทรศัพท์ของลูกลงไปล่ะ ในตอนนั้นมีหญิงวัยกลางคนเดินออกมาจากห้องโถงเรือ แผนของเราถูกเปิดโปงแล้วตงฟางเหลียงไอ้ปัญญาอ่อนนั่น ตายแล้ว ชายหนุ่มตอบกลับด้วยใบหน้าขุ่นเคือง เป็นไปได้อย่างไรเขาเป็นราชาของเหล่ากองกำลังทหารรับจ้าง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะเมื่อกี้ลูกไม่ได้คุยกับเขาอยู่ เหรอ หญิงวัยกลางคนถาม ชายคนนั้นเลียนแบบได้ดีมากเลยแต่ผมสามารถบอกได้ว่านั่น ไม่ใช่ตงฟางเหลียงแน่นอนชายหนุ่มกล่าวตงฟางเหลียงเป็น คนโลภผมบอกว่าผมจะจ่ายเพิ่มให้อีก5 ล้านหยวนถ้าฆ่าหลิน โม่โม่ในทันที ถ้าเป็นตงฟางเหลียงมันจะขอเพิ่มอีก10 ล้านหรือไม่ก็20 ล้านหยวนแต่ชายที่อยู่ในสายนั้นตอบรับโดยปราศจากความ ลังเล ลูกกำลังจะบอกอะไร เห็นได้ชัดว่าหญิงวัยกลางคนไม่ได้ ฉลาดเหมือนกับชายหนุ่มเธอก็ไม่ได้เข้าใจในทันที มันหมายความว่าตงฟางเหลียงอาจจะถูกจับไม่ก็ถูกฆ่าไปแล้ว และชายที่รับสายนั่นกำลังซักถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะได้ตาม รอยเรา ลูกแล้วลูกจะทำอย่างไรต่อไป เราจบแน่ถ้าตระกูลรู้ว่า เราจ้างนักฆ่ามาลอบฆ่าหลินโม่โม่หญิงวัยกลางคนถามมา อย่างร้อนรน ชายหนุ่มยิ้มอย่างเยือกเย็นและพูดว่าอย่ากังวลไปครับผมซื้อซิมโทรศัพท์จากต่างประเทศและไม่มีข้อมูลส่วนตัวใดๆในนั้น เลยผมได้ขว้างมันลงแม่น้ำเรียบร้อยแล้วและไม่มีใครสามารถ หามันพบแม้ว่าพวกเขาจะรู้ตำแหน่งของโทรศัพท์นั่น แล้วตงฟางเหลียงล่ะเขาจะทรยศเราไหมเขาจะทำทันทีที่เขาสามารถทำได้แต่ผมได้เตรียมการนั้นไว้ เรียบร้อยแล้วเขาไม่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ใดๆและไม่มีใคร สามารถเค้นอะไรจากเขาได้ไม่ว่าเขาจะถูกทรมานแค่ไหนก็ตามงั้นก็ดีหญิงกลางคนตบที่กลางอกเบาๆแล้วพูดขึ้นต่อไป จะเอายังไงต่อเราจะจ้างนักฆ่าคนอื่นที่มีฝีมือดีต่อไหม ไม่ครับเราล้มเหลวมาหลายครั้งแล้วหลินโม่โม่ยังไม่ได้รับ บาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวมันทำให้เราเสียเงินมามากเกินพอแล้ว นั่นหมายความว่ามันไม่เข้าท่าที่จะใช้วิธีนี้ ดูแล้วว่าเราคงต้องคิดหาวิธีอื่นเพื่อที่เราจะได้หลินชื่อกรุ๊ปมา ครอบครอง เราจะทำอย่างไรล่ะหญิงวัยกลางคนถามผมได้เปลี่ยนกลยุทธ์ของผมนับตั้งแต่ชายคนนี้ทำพลาดผมได้ วางแผนมาเรียบร้อยแล้วผมจะเข้าไปดูแลหลินชื่อกรุ๊ปไม่ว่า หลินโม่โม่จะอยู่หรือจะตายชายหนุ่มกล่าวด้วยสีหน้าน่ากลัว ฉินห้าวตงได้ยินเสียงคลื่นแสกจากในโทรศัพท์มือถือจึงกดวาง สายไปดูท่าว่าตอนนี้มีทางเดียวคือขอความช่วยเหลือจากตำรวจ ให้ช่วยตรวจหาลักษณะเฉพาะของชายคนนั้นในตอนนี้เองเสียงไซเรนดังออกมาจากข้างนอกรถตำรวจหลาย คันขับเข้ามาจอดที่ด้านหน้าตึกหน้าหลานอูเซยอรีบวิ่งขึ้นไปข้างบน อย่างเร่งรีบเมื่อมาถึงเธอมองไปที่ศพของตงฟางเหลียงแล้ว ถามฉินห้าวตงเกิดอะไรขึ้น ฉินห้าวตงเล่าเรื่องให้เธอฟังรวมถึงเรื่องที่ว่าที่ต้องขโมยรถฮอนด้าก็เพื่อมาช่วยเหลือชีวิตหลินโม่โม่และแม่หนูน้อย ในที่สุดเขาก็พูดคำให้การพวกมันมีกันทั้งหมด9คนบนตึก ฝั่งตรงข้ามมี2คนแต่ฉันฆ่าพวกมันไปแล้ว เขาฆ่าไปทั้งหมด9คนแล้วเขาคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าปล่อยให้ ตำรวจจัดการส่วนที่เหลือหน้าหลันอูเซยอตกตะลึงเธอรู้ว่าฉินห้าวตงมีความสามารถแต่เขา สามารถฆ่ากองกำลังที่มีประสบการณ์มาอย่างโชคโชนถึง9คนในเวลาที่สั้นขนาดนี้ได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลยแม้แต่เธอ ก็ยังทำไม่ได้ใช่แล้วทำไมเธอมาถึงที่นี่เร็วจังฉินห้าวตงถามอย่างสงสัยต้องรู้ว่าเขาใช้เคล็ดวิชาตามรอยเลือด เพื่อหาที่แห่งนี้แต่หน้าหลันอูเซยอกลับมาถึงที่นี่อย่างรวดเร็ว รถที่นายขโมยมามีระบบ GPS ติดตั้งอยู่นายไม่เหรอคิดว่า ทำไมจางต้าจื้อถึงหานายได้อย่างง่ายดายอ้อฉินห้าวตงพยักหน้าและเอ่ยถามต่อเอาละเธอมีข้อมูล เกี่ยวกับชายหัวโล้นนั่นไหมฉันต้องเอารถไปคืนให้เขาและจ่ายค่าเสียหายให้ยังไงซะฉันก็เป็นคนที่เอารถเขามาใช้อย่าง กระทันหันฉันต้องขอบคุณเขา หน้าหลันอูเซยอกลอบตาแล้วพูดขึ้นคนที่นายควรขอบคุณคือฉัน เพราะว่าฉันได้ซื้อรถคันนั้นไว้เรียบร้อยแล้ว เธอซื้อมันเหรอเธอจะซื้อรถพังๆแบบนี้มาเพื่ออะไรฉินห้าวตงถามตาโตนายจะว่าไงละนายเป็นคนที่ทำให้เรื่องนี้วุ่นวายหรือว่านายคิด ว่าฉันรวยเลยอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อได้หน้าหลานอูเซยอพูดอย่างไม่พอใจนายขโมยรถคนอื่นฉันเป็นตำรวจถ้าไม่จับนายแต่ ดันปล่อยนายไปฉันจะมีทางเลือกไหนอีกนอกจากซื้อรถคันนี้ ไว้ ฉินห้าวตงอับอายอย่างมากมันไม่มีทางเลือกที่ดีไป กว่านี้ถ้าเขาอยู่ในสถานะอย่างหน้าหลานอูเซยอในเวลาเดียวกันเขา ก็รู้สึกอบอุ่นอยู่ในใจเขารู้สึกขอบคุณผู้หญิงคนนี้เพราะเขาจะ ไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้เลยถ้าไม่มีความช่วยเหลือ จากเธองั้นจ่ายไปเท่าไหร่ล่ะฉันจะจ่ายให้เธอตอนนี้เลยลืมมันไปเถอะไม่เป็นไรนายช่วยเหลือฉันไว้ครั้งที่แล้วดังนั้น หยวนหยวนกันไปหน้าหลานอูเซยอพูดเหมือนเธอไม่สนใจอะไรซึ่ง มันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเธอไม่ได้สนใจอะไรเลยเกี่ยวกับเงินแค่300,000 หยวนอยู่แล้วเอางี้แล้วกันเอาเป็นว่าครั้งนี้ฉันติดหนี้น้ำใจเธอแล้วกัน ฉินห้าวตงรู้ว่าตระกูลหน้าหลันนั้นร่ำรวยมากดังนั้นเขาจึงยอมรับ มันจากนั้นเขาก็พูดต่ออีกว่าใช่แล้วฉันต้องการให้เธอช่วยอีกเรื่อง หนึ่งเรื่องอะไรพูดมาสิฉินห้าวตงหยิบโทรศัพท์ของตงฟางเหลียงขึ้นมาจากนั้นเขาก็ชี้ ไปที่หมายเลขที่อยู่บนนั้นและพูดขึ้นฉันแกล้งทำเป็นตงฟาง เหลียงและพูดคุยกับผู้ว่าจ้างของเขาแต่ไม่ได้ข้อมูลอะไรที่เป็น ประโยชน์เลยเธอสามารถตรวจสอบที่มาของหมายเลขนี้โดยใช้เทคนิคพิเศษของสำนักสันติบาลได้ไหมเพื่อหาว่าใครคือผู้บงการอยู่เบื้องหลัง นั่นคืองานของฉันให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะเดี๋ยวฉันจะบอก ผลกับนายทีหลังหน้าหลันอูเซยอพูดจบแล้วเอาโทรศัพท์มือถือยัดเข้าไปในกระเป๋ ของเธอฉินห้าวตงปล่อยให้ตำรวจจัดการงานส่วนที่เหลือเมื่อเห็นว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตัวเองแล้วเขาจึงเดินออกไปข้างนอก ประตูพาหลินโม่โม่และแม่หนูน้อยออกไปจากที่นี่ ที่คฤหาสน์ตระกูลหลินหลินจือเยวียนเดินวนไปมารอบๆเหมือนกับมดที่อยู่บนกระทะร้อนเขาเป็นกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การหายตัวไปของลูกสาวและหลานสาวของเขา แม้ว่าเขาจะโทรหาตำรวจแล้วแต่เขาก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี คุณปู่หนูกลับมาแล้วแม่หนูน้อยตะโกนแล้วโผไปหาหลินจือเยวียน ทั้งหนูทำให้ปู่เป็นห่วงแทบแย่หลินจือเยวียนอุ้มแม่หนู น้อยในอ้อมแขนของเขาไว้แน่นแม่หนูน้อยจึงพูดขึ้นคุณปู่ชายคนนั้นเป็นคนนิสัยไม่ดีป่าไปอา ช่วยหนูกับหมาเมาเอาไว้ หลินจือเยวียนมองไปที่หลินโม่โม่ที่เพิ่งเดินเข้าประตูมาแล้วเอ่ย ถามเธอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่หนูกับทังถูกลักพาตัวตงฟางเหลียงเป็นนักฆ่าที่ถูกส่งมาจาก ฝ่ายศัตรูหลินโม่โม่บอเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบว่าเธอกับทัง ถูกลักพาตัวไปอย่างไรเมื่อเขาได้ยินว่าฉินห้าวตงต่อสู้เพื่อช่วยเหลือชีวิตลูกสาวและ หลานสาวของเขาอีกครั้งหลินจือเยวียนจึงพูดด้วยความซาบซึ้ง ว่าคุณหมอฉินตระกูลหลินเป็นหนี้คุณมากมาย คุณหลินมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรฉินห้าวตงโบกมือปัดและ พูดขึ้นอย่างไม่ใส่ใจที่จริงผมควรเป็นคนที่ต้องโดนตำหนิใน ครั้งนี้ผมประมาทมากไปไม่อย่างนั้นตงฟางเหลียงก็ไม่มีโอกาส ได้ทำเช่นนี้เฮอ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันสายตาของฉันนั้นแก่และ มัวเกินไปฉันได้นำหมาป่าเข้ามาในครอบครัวฉันยังนึกว่าเขา เป็นบอดี้การ์ดที่มีมูลค่าสูงแต่ไม่คิดว่าเขาจะเป็นนักฆ่าหลินจือเยวียนดูเหมือนจะโทษตัวเองเอามากๆและเขาก็โกรธ มากเมื่อเอ่ยชื่อของตงฟางเหลียงเมื่อนึกถึงผู้บงการอยู่เบื้องหลังเขาจึงมกร่นด่าไม่รู้ว่าไอ้นรกที่ไหนที่ไล่ล่าโมโมซ้ำแล้วซ้ำเล่าถ้าฉันรู้ว่ามันเป็นใครฉันจะสับมันเป็นชิ้นๆฉินห้าวตงจึงพูดขึ้นไม่ต้องกังวลไปครับผมจะหามันให้เจอ โดยเร็ว หลินจือเยวียนถอนหายใจอีกครั้งแล้วพูดขึ้น แต่ถ้ามันลอยนวลไปได้หนึ่งวันโม่โม่จะต้องตกอยู่ในอันตรายมากขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้มันยากมากที่จะเชื่อใจบอดี้การ์ดที่เก่งๆสักคน ฉินห้าวตงเข้าใจความรู้สึกของหลินจือเยวียนดี ผู้ชายรวยที่ถูกห้อมล้อมไปด้วยบอดี้การ์ดมากมาย แต่พวกเขาถูกใช้เพื่อขู่คนธรรมดาเท่านั้นเท่าหากให้เขาเผชิญหน้ากับนักฆ่าตัวจริง คงมีไม่กี่คนที่กล้าต่อสู้ด้วย คุณหลินคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องบอดี้การ์ดให้เป็นหน้าที่ผมเถอะผมจะหาบอดี้การ์ดที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้สำหรับโม่โม่ภายในเย็นวันพรุ่งนี้ หลินโม่โม่จึงถามขึ้นห้าวตงคุณพูดจริงเหรอ แม้แต่หลินชื่อกรุ๊ปมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นในเมืองเจียงหนาน ก็ยังล้มเหลวที่จะหาบอดี้การ์ดที่เหมาะสมได้ หลินโม่โม่จินตนาการไม่ออกเลยว่านักศึกษาชั้นปีที่ 4อย่างฉินห้าวตงจะไปหาบอดี้การ์ดได้จากที่ไหน ตอนแรกผมอยากให้คุณแปลกใจแต่ตอนนี้คิดว่าไม่น่าได้ แล้วฉินห้าวตงเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับกองกำลังเฉินปิงและเรื่องก่อตั้งบริษัทความปลอดภัย ในตอนท้ายเขาก็พูดเสริมพรุ่งนี้ผมจะเตรียมยาไว้ฟื้นฟูร่างกาย พวกเขาในไม่ช้ากองกำลังเฉินปิงจะสามารถมาทำหน้าที่ได้ ส่วนคนอื่นคงใช้เวลาอีกไม่นานเช่นกัน หลินโม่โม่เข้าใจมันทันทีหลังจากที่ฉินห้าวตงพูดจบ เธอรู้ว่าเขาก่อตั้งบริษัทรักษาความปลอดภัยเพื่อเธอ ในใจของเธอซาบซึ้งเป็นอย่างมากเธอจึงพูดขึ้นห้าวตงขอบคุณนะ ฉินห้าวตงยิ้มแล้วพูดว่าจะมาเกรงใจผมทำไม ผมเคยพูดไปแล้วว่าจะไม่มีใครทำร้ายคุณและลูกได้ ตราบใดที่ผมอยู่กับคุณ ในฐานะลูกผู้ชายคนหนึ่งผมพูดจริงทำจริง จบตอนที่ 56 บริษัทรักษาความปลอดภัยเหลยเฉิน เมื่อเห็นทั้งสองกำลังจ้องมองกันด้วยความรัก หลินจือเยวียนยิ้ม แล้วเดินอุ้มแม่หนูน้อยออกจากห้องไป แม้แต่ต้าเหมาและเอ้อเหมาผู้ที่คอยปกป้องเขามาตลอดยังออกจากห้องไปพร้อมกัน ฉินห้าวตงรู้สึกดีใจมากพ่อตาคนนี้รู้เรื่องรู้ราวดีจริงดีจริงรู้ว่าเมื่อไรควรจะหาโอกาสให้เขา ขณะที่เขากำลังจะดึงหลินโม่โม่เข้ามาในอ้อมแขนของเขานั้น โทรศัพท์มือถือที่อยู่ในกระเป๋าก็ดังขึ้นมาอย่างไม่รู้เวร่ำเวลา เขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเพื่อดูว่าใครโทรมา เป็นสายของหน้าหลานอูเซยอเมื่อรู้ว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับหมายเลขโทรศัพท์นั้น เขาจึงกดปุ่มรับสาย เป็นไงบ้าง ได้ผลหรือยัง ฉินห้าวตงถามด้วยความกระตือรือร้น เมื่อกี้แผนกเทคนิคคอตรวจสอบมันไปแล้ว หมายเลขนั้นลงทะเบียนที่ต่างประเทศแอร์ละมันไม่ได้ใช้ชื่อจริง ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะหาว่าใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง แล้วระบุตำแหน่งงอได้ไหม เธอรู้ที่อยู่ตอนนี้ของคนนั้นไหม หน้าหลานอูเซยอตอบตอนนี้โทรศัพท์ปิดเครื่องอยู่ไม่มีสัญญาให้ตรวจสอบแม้แต่นิดเดียวเลยทางเราจึงส่งคนไปที่สถานที่ที่สัญญาณปรากฏล่าสุดมันอยู่ที่บนแม่น้ำชิงหลง นายน่าจะรู้จักแม่น้ำชิงหอลงนะในแต่ละวันมีเรือยอชต์และเรือสินค้าแล่นผ่านเป็นพันลำและมีผู้โดยสารบนเรือนับไม่ถ้วน ดังนั้นมันจึงระบุขอบเขตไม่ได้ ฉันเดาว่าเมื่อตอนนายคุยกับคนนั้น เขาต้องสังเกตได้ถึง บางอย่างไม่ชอบมาพากลดังนั้นจึงโยนโทรศัพท์ทิ้งลงแม่น้ำบ้าชีบอเจ้าเล่ห์เสียจริง ฉินห้าวตงพูดอย่างโกรธเคือง หน้าหลันอูเซยอพูดต่อก่อนลงมืออีกฝ่ายต้องมีการเตรียมตัวมา เป็นอย่างดีเพราะมีเบาะแสเพียงน้อยนิดให้เราได้ตรวจสอบการ ตรวจสอบต้องใช้เวลาและไม่สามารถเร่งรีบได้ ฉินห้าวตงไม่มีทางเลือกหลังจากพูดคุยกันไม่กี่คำเขาก็วางสาย ไป แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของเขากับหลินโม่โม่จะ อบอุ่นขึ้นมากแต่เขาก็ยังคงถูกไล่กลับไปทุกคืน เขาได้แต่ถอน หายใจคนเดียวอย่างเงียบๆดูเหมือนว่าการได้ร่วมเตียงนอนกับ หลินโม่โม่คงไม่ต่างอะไรจากความฝัน เช้าวันต่อมาฉินห้าวตงกับหลินโม่โม่ไปส่งแม่หนูน้อยที่ โรงเรียนอนุบาลแม่หนูน้อยได้ก้าวออกมาจากความกลัวใน เหตุการณ์เมื่อคืนนี้แล้วเธอกำลังทำเพลงของโอวหยางชานชาน อย่างมีความสุข หลังจากร้องเพลงจบเธอก็พูดขึ้นว่าป่าไปอาหวังเสี่ยวหมิงมี รูปภาพลายเซ็นของโอวหยางชานชานด้วย เมื่อไหร่ถังถังจะมี บ้างละคะ ถังถังหนูยังเด็กเกินไปที่จะไล่ตามดารานะลูก หลินโม่โม่พูด แต่ว่าหนูชอบโอวหยางชานชานหนูเลยอยากได้รูปภาพ ลายเซ็นของเธอ แม่หนูน้อยทำสีหน้าเศร้าทำให้คอนอที่จะสงสารไม่ได้ อีกอย่าง ในความคิดเห็นของเธอป่าไปอาทำได้ทุกอย่างจะต้องหาลายเซ็น มาให้เธอได้อย่างแน่นอน ฉินห้าวตงไม่สามารถปฏิเสธลูกสาวของเขาได้ ดังนั้นเขาจึงพูด ขึ้นถังถังเด็กดีป่าไปอาจะหามาให้หนึ่งใบภายใน2-3 วันนี้ แหละป่าไปอาดีกับถังถังตลอดเลย แม่หนูน้อยหอมแก้มของฉินห้าวตงหลังจากรถจอดแล้วเธอจึง เดินเข้าไปในโรงเรียนอนุบาลอย่างมีความสุข หลินโม่โม่หันไปพูดกับฉินห้าวตง คุณตามใจเธอมากเกินไป เราจะไปเอารูปภาพลายเซ็นได้จากที่ไหน ถังถังขอแค่นี้เองคนเป็นพ่ออย่างผมต้องทำให้เธอพอใจอยู่ แล้วถ้าไม่ได้จริงๆผมก็จะเข้าไปหาซื้อในเว็บเถาเป่า ในนั้นมี ขายทุกอย่าง จากนั้นฉินห้าวตงไม่ได้ไปบริษัทกับหลินโม่โม่ เขาขับมาที่ ตลาดขายส่งสมุนไพรแทน1 ชั่วโมงผ่านไปเขาออกมาจากตลาดพร้อมกับถุงขนาดใหญ่ ที่บรรจุไปด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด เขาเอาเงิน5 ล้านหยวนให้หลงหูเซิงและเอาเงิน15 ล้าน หยวนของตงฟางเหลียงให้กับฉางเตาเพื่อก่อตั้งบริษัทความ ปลอดภัยดังนั้นเขาจึงเหลือเงินติดตัวเพียง200,000 หยวนที่เป็น เงินจากค่ารักษาของไปจื่อผิงและเงินกว่าครึ่งของ200,000 หยวนนั้นได้ถูกใช้จ่ายไปในตลาดขายส่งยาสมุนไพรไป เรียบร้อยแล้ว แต่มันไม่มีทางอื่นแล้วเขาต้องการยาสมุนไพรเป็นอย่างมากที่ เขาซื้อนั้นเป็นยาสมุนไพรโบราณจากในป่าทั้งหมดซึ่งต้องแพง เป็นธรรมชาติอยู่แล้วถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขามีโสมหิมะกับโสม เกาหลีอยู่แล้วเงิน200,000 หยวนก็คงไม่เพียงพอ เมื่อเขากลับมาถึงบ้านเขาเริ่มหลอมยาโอสถเปยอหยวนเมื่อเทียบ กับคนอื่นแล้วเขาใช้วิธีง่ายๆในการสกัดส่วนที่จำเป็นของ สมุนไพรยาโดยไม่มีกักเสียเลยแม้แต่น้อยประสิทธิภาพจึงสูง กว่าและไม่สิ้นเปลือง1 ชั่วโมงผ่านไปการหลอมยาโอสถเปยอหยวนจำนวน50 เม็ดเสร็จสิ้นแล้วจากนั้นเขาสกัดน้ำมันครีมซ่อมแซมเนื้อเยื่อ และผงสลายศพน้ำมันครีมซ่อมแซมเนื้อเยื่อเป็นโอสถศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้รักษา บาดแผลเป็นสิ่งที่ควรมีติดตัวไว้มากที่สุด ส่วนผงสลายศพใช้ อย่างเช่นในกรณีของตงฟางเหลียงต่อไปนี้คงไม่สามารถให้ ตำรวจมาคอยตามเก็บกวาดให้ทุกครั้ง อีกอย่างบางเรื่องไม่ สะดวกที่จะให้คนอื่นรับรู้ หลังจากหลอมยาโอสถแล้วเขาก็ขับไปที่พักของกลุ่มกอง กำลังเฉินปิง หลังจากเข้ามาในบ้านเขาเรียกฉางเตาและคนอื่นมารวมตัวแล้ว ยื่นโอสถเปยอหยวนให้พวกเขาคนละเม็ดกินยาเม็ดนี่ไปร่างกาย ของพวกคุณจะฟื้นตัวทันทีและช่วยบรรลุในการฝึกตนด้วย ขอบคุณครับเถ้าแก่ ฉางเตาและคนอื่นดีใจมากพวกเขานั่งขัดสมาธิทันทีและกินยา โอสถเปยอหยวนเข้าไป สาเหตุที่ฉินห้าวตงคอยตรวจดูอยู่ข้างๆพวกเขาทั้ง6คนนั้น หนึ่งเป็นเพราะต้องการคุ้มกันพวกเขาสองคือเพื่อช่วยให้พวก เขาบรรลุท่ามกลางผู้คนเหล่านั้นฉางเตามีการพัฒนาที่มากที่สุดด้วยการ ช่วยเหลือของยาโอสถเปยอหยวนทำให้เขาไปถึงจุดสูงสุดของ ขั้นหมิงขอบเขตที่7จนก้าวข้ามไปถึงขั้นหมิงขอบเขตที่8แต่ระดับคอขวดของแต่ละขอบเขตนั้นบรรลุได้ยากมากมิ เช่นนั้นชาวยุทธในมณฑลเจียงหูคงไม่หายากเช่นนี้หรอกฉาง เตาพยายามอยู่หลายครั้งแต่ก็ล้มเหลวในการข้ามผ่านด่าน สุดท้ายฉินห้าวตงเดินมาที่ด้านหลังของเขาและกดนิ้วลงที่จุดฝังเข็ม กลางหัวพลางตะโกนจงบรรลุทันใดนั้นฉางเตาก็รู้สึกถึงพลังลมปราณที่บริสุทธิ์หลั่งไหลเข้า มาในร่างกายของเขาและพุ่งไปที่คอขวดที่เขายังไม่บรรลุ จากนั้นในหูของเขาได้ยินเสียงซ่าร่างกายของเขารู้สึกได้ถึง พลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลขั้นหมิงขอบเขตที่8ในที่สุดฉันก็บรรลุมันสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความปิติฉินห้าวตงจึงพูดขึ้นเสียงเรียบ ว่าอย่าเพิ่งดีใจเร็วเกินไปใจเย็นๆทำให้การฝึกตนอยู่ในระดับ ที่มั่นคงก่อนแล้วค่อยพูด ฉางเตารีบรวมจิตให้เป็นหนึ่งเขาใช้ยาโอสถเปยอหยวนมาช่วย ให้การบรรลุของเขามีเสถียรภาพจากนั้นฉินห้าวตงช่วยจ้านฝูเฉินเปียนและคนอื่นในการบรรลุ ภายในเวลาไม่ถึง1ชั่วโมงในโลกนี้มีชาวยุทธขั้นหมิงขอบเขตที่8เพิ่มขึ้นมาอีก6คนครึ่งชั่วโมงผ่านไปฉางเตาและคนอื่นเสร็จสิ้นการฝึกตนพวก เขายืนขึ้นด้วยความดีใจเถ้าแก่พวกเราไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณอย่างไรเลยนับแต่นี้ไป พวกเราทั้ง6คนเป็นตายอยู่ที่เถ้าแก่แล้วพวกเขาต่างสำนึกบุญคุณและแสดงความเคารพต่อฉินห้าวตงที่ ผ่านมาพวกเขาติดอยู่ที่ขั้นหมิงขอบเขตที่7เป็นเวลานาน ก่อนที่พวกเขาจะถูกทำร้ายและพวกเขาไม่สามารถหาวิธีเพื่อ บรรลุได้แต่ไม่คาดคิดเลยว่าหลังจากที่เจอกับฉินห้าวตงไม่ เพียงแต่พวกเขาจะได้รับการรักษาจนหายดีแต่ฉินห้าวตงยังช่วย ให้พวกเขาบรรลุได้อีกด้วยเอาละตอนนี้มีงานสำคัญมอบหมายให้พวกคุณจำเป็นต้องไปที่หลินชื่อกรุ๊ปเพื่อไปรับงานรักษาความปลอดภัย มาให้ได้ฉินห้าวตงพูดจะบอกความจริงให้พวกคุณฟังแล้วกันหลินโม่โม่ประธาน หลินชื่อกรุ๊ปเป็นแฟนของผมพวกคุณต้องรับประกันความ ปลอดภัยของเธอฉางเตากล่าวเถ้าแก่วางใจได้จะไม่มีใครแตะต้องคุณหนูหลิน ได้แม้เพียงเส้นผมตราบใดที่กองกำลังเฉินปิงยังอยู่ที่นี่ งั้นก็ดีตอนนี้ผมจะพาพวกคุณไปที่นั่นอย่างแรกต้อง รับประกันความปลอดภัยของโม่โม่ให้ได้และต่อมาต้องจัดการ กับงานความปลอดภัยของบริษัทใหม่ทั้งหมดซึ่งเป็นธุรกิจแรก ของบริษัทรักษาความปลอดภัยของพวกเรา เราต้องทำมันอย่าง ดี ฉางเตาและคนอื่นพยักหน้าตอบรับนี่เป็นงานที่ง่ายที่สุดสำหรับ กองกำลังทหารที่ติด3อันดับแรกในโลกนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้พวกเขาเป็นชาวยุทธขั้นหมิงขอบเขตที่8แล้ว เมื่อจัดแจงทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ฉินห้าวตงจึงพาทั้ง6คนไปที่ หลินชื่อกรุ๊ป ที่หลินชื่อกรุ๊ปรถออฟโกรถสีเขียวขี่มา10คันขับเข้ามา หลังจากเสียงเบรกอันบาดหูดังขึ้น มีบอดี้การ์ดสวมเครื่องแบบ จำนวน30คนโดดลงมาจากบนรถ คนที่เดินนำบอดี้การ์ดเหล่านี้มาคือชายวัยกลางสวมชุดสูทและ สูบซิก้าไว้ในปากผมของเขาถูกจัดแต่งทรงด้วยเจลพาดไป ด้านหลังเขามีสีหน้าดุดันดูไร้ที่ติ หลังจากลงจากรถชายที่เซ็ตผมก็เดินเข้าไปในหลินชื่อกรุ๊ป หลังจากยามรักษาความปลอดภัย2คนตรงประตูบริษัทเห็น คนพวกนั้นเขาเริ่มรู้สึกกลัวจนขนหัวลุกแต่เมื่อมีภาระหน้าที่ ดังนั้นหนึ่งในยามรักษาความปลอดภัยจึงเดินเข้าไปถามคุณ ครับไม่ทราบว่ามาหาใคร ก่อนที่เขาจะพูดจบบอดี้การ์ดที่อยู่ข้างหลังชายเซ็ตผมก็เดินไป หาเขาและตบหน้าเขาแกอยากตายหรือไง กล้าหยุดได้ แม้กระทั่งประธานเว่ยแห่งบริษัทรักษาความปลอดภัยเหลยเฉิน ไปให้พ้น หลังจากบอดี้การ์ดคนนั้นพูดจบมีชาย2คนเดินมาจาก ด้านหลังของเขาแล้วผลักยามรักษาความปลอดภัยของหลินชื่อ กรุ๊ปไปติดตรงมุมผนัง ชายเซ็ตผมยิ้มเยาะจากนั้นเขาเดินตรงเข้าไปที่ห้องโถงของหลิน ชื่อกรุ๊ป โดยปกติแล้วหัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยของหลินชื่อกรุ๊ป คือจางต้าเปียวแต่เขาถูกไล่ออกโดยหลินโม่โม่หลังจากที่เขา ตามจางหงเม่าไปต่อสู้ครั้งที่แล้ว ตอนนี้รองหัวหน้าเจ้าเหลียง เป็นคนรับผิดชอบงานความปลอดภัยของหลินชื่อกรุ๊ปทั้งหมด หลังจากที่เจ้าเหลียงเห็นชายเซ็ตผมที่ดูมีพลังเหลือล้น เขาตกใจ กลัวจนเหงื่อโชกเขารู้จักชายคนนี้เขาคือเถ้าแก่บริษัทรักษา ความปลอดภัยเหลยเฉินแห่งเมืองเจียงหนาน มีชื่อว่าเว่ยเทียน เหลย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าเหลียงถึงกลัว เพราะเว่ยเทียนเหลย เป็นที่รู้จักดีในวงการบริษัทรักษาความปลอดภัย บริษัทของเขามี ขนาดใหญ่มากและลูกน้องของเขามาจากโลกใต้ดินทั้งหมด คนพวกนี้เป็นนักสู้ชั้นยอดที่ทั้งสู้เก่งและโหดเหี้ยม มีข่าวลือว่า มาตรฐานขององค์การคัดบอดี้การ์ดเข้าทำงานของเว่ยเทียนเหลยคือ ต้องเคยติดคุกมาก่อนเป็นเพราะ ต้องเคยติดคุกมาก่อนเป็นเพราะเหตุนี้เองทำให้คนคุ้นเคยต่างก็ ต้องหวาดกลัวบริษัทรักษาความปลอดภัยของเขากันทั้งนั้น เมื่อเห็นว่าเว่ยเทียนเหลยเดินตรงมายังเขาเจ้าเหลียงกลัวจนสั่น ไปทั้งตัวแต่จะหลบก็หลบไม่ได้ดังนั้นเขาจึงคลานไปหลบใต้ โต๊ะเว่ยเทียนเหลยเดินมาโดยไม่มีใครกล้ากีดขวางเท่าหากมียาม รักษาความปลอดภัยคนไหนกล้าเข้ามาขวางทางเขาเขาก็จะใช้ ความรุนแรงด้วยทันทีดังนั้นไม่นานเขาก็มาถึงหน้าห้องทำงาน ของประธานหลินโม่โม่กำลังจัดการงานภายในห้องทำงานทันใดนั้นประตู ห้องก็ถูกเปิดออกเธอขมวดคิ้วแล้วเงยหน้าขึ้นมองเห็นเว่ยเทียน เหลยเดินเข้ามาด้านหลังของเขายังตามมาด้วยบอดี้การ์ดรูปร่าง สูงโปร่งอีกสองคน คุณหนูหลินกำลังยุ่งอยู่เหรอ เว่ยเทียนเหลยนั่งบนที่โซฟาข้างหน้าด้วยรอยยิ้มชั่วร้าย คุณเป็นใคร หลินโม่โม่ถามอย่างใจเย็น คุณหนูหลินนี่ช่างหยิ่งซะเหลือเกิน ขนาดคนอย่างเว่ยเทียน หนานคุณยังไม่รู้จักอีกเหรอผมบอกให้ลูกน้องของผมติดต่อไป หลายครั้งว่าผมต้องการดื่มชาหรือไปกินข้าวเย็นกับคุณหนูหลิน แต่คุณหนูหลินก็ไม่สนใจคำเชิญของผม ดังนั้นผมจึงต้องมาด้วย ตัวเอง ก่อนหน้านี้เว่ยเทียนเหลยได้ขอพบหลินโม่โม่อยู่หลายครั้ง เขา อยากเข้าควบคุมงานรักษาความปลอดภัยของหลินชื่อกรุ๊ปทั้งหมดแต่หลินโม่โม่รู้ว่าเว่ยเทียนเหลยกำลังดำเนินบริษัท ความปลอดภัยใต้ดินอยู่เท่าหากมอบหมายงานรักษาความปลอดภัยให้แก่เขาคงไม่ต่างอะไรกับหาเรื่องตาย ดังนั้นเธอจึง ปฏิเสธอย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อย เมื่อได้ยินว่าชายคนนี้คือเว่ยเทียนเหลยหลินโม่โม่จึงพูดอย่างใจเย็นประธานเว่ยมาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่า ผมได้ยินมาว่าประธานของหลินชื่อกรุ๊ปเป็นสาวสวย ดังนั้น ผมจึงอยากมาดูให้เห็นกับตาเว่ยเทียนเหลยสูบซิการ์พ่นควัน หนาออกมาเขาพูดด้วยน้ำเสียงหัวเราะว่ายิ่งไปกว่านั้นผมคิด ว่าบริษัทของพวกเราสองคนน่าจะมีความร่วมมือได้หลายงาน ดังนั้นผมจึงมาที่นี่เพื่อเจรจาธุรกิจกับคุณหนูหลิน ในทางตรงกันข้ามฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรที่เราจะสามารถ ร่วมมือกันได้นะหลินโม่โม่พูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น เป็นไปได้ยังไงล่ะ บริษัทของเรามีความชำนาญในการแก้ปัญหาให้ผู้คนตอนนี้ทุกคนต่างทำตัววุ่นวายในสังคมจะไม่มีปัญหาได้อย่างไรเมื่อมีปัญหาย่อมต้องมีความร่วมมือเป็น ธรรมดา ขอโทษนะหลินชื่อกรุ๊ปของเราจะร่วมมือกับธุรกิจที่น่าเชื่อถือ เท่านั้นเราไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วมใดๆกับบริษัทของคุณ หลินโม่โม่พูดขึ้น คุณหนูหลินหมายความว่าอะไร คุณกำลังจะบอกว่าผมไม่ น่าเชื่อถืองั้นเหรอเว่ยเทียนเหลยหัวเราะร่าดวงตาเ